สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเกมในตำนานนะครับผม นั่นคือเกม Pikachu วอลเลย์บอลนะครับผม นี่ Pikachu Beach Volley นะครับ ก็เราจะเป็นตัวขวานะครับ วิธีการเล่นก็เราใช้ขึ้นลงซ้ายขวานะครับ แล้วก็ Enter ในการเล่นนะ วิธีการก็ง่ายๆอันนี้ฮะได้หนึ่งแต้มนะครับ วิธีการพอ Enter มันจะเป็นการตีแรงนะ ส่วนการกดปกติก็อ้าวพลาดพลาด ก็เป็นการรับลูกปกตินะครับผม แต่ผมมีท่าไม้ตายฮะ จะเห็นว่าถ้าผมพลาดทุกครั้งผมสามารถที่จะใช้ท่าไม้ตายนี้ได้นะครับ เดี๋ยวอธิบายอีกทีว่าท่าไม้ตายทำยังไงนะฮะ นี่ชุดไกลนะครับผม ยิงไกลครับ นี่บล็อกได้ครับปึ๊บกระโดดตบมา เฮ้ย ตบแบบนี้พลาดอีกแล้ว อ่ะเดี๋ยวดูท่าไม้ตายตรงนี้นะครับ มาฟึบอ้าว เฮ้ย มันไม่ได้ทำท่าเดิมอะเดี๋ยวนะ ไม่ได้แล้ว ยิงหลัง ยิงหลัง เฮ้ย ยิงหลัง เฮ้ย แย่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เสมอจนได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน มามาไป แก้มือ ปั๊บ นี่นะครับผม ถ้า return super perfect return นะครับผม ก็คือเล่นกับบอทอะ perfect return ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาเดี๋ยวพลาดอีกแล้ว มา มา perfect return อีกรอบนึงครับ มา ปึ๊บ อ้าว เฮ้ย มันกันได้ มาเรียนรู้เหรอ ยิงมาดิ ปั๊บ อ่า smash กลับครับผม หนึ่งในท่าไม้ตายของผมครับ ท่าไม้ตายผมจะมีนะ ท่าที่หนึ่งก็คือท่า perfect return นะครับผม แต่ก็ดันไม่ perfect ซะงั้นนะครับ ท่าที่สองคือ smash นะครับผม ก็คือเขาตบมาเรา smash ลงมานะครับ แต่ว่าจะใช้ได้ต้องต่อก็ต่อเมื่อมีเงื่อนไขเดียวก็คือเขาต้องเว้นระยะห่างจากอ่าหน้าเน็ตนิดหนึ่งนะครับผม ท่าที่สามคือ อ้าวพลาด <laughs> อันนี้ไม่น่าพลาดเลยเดินถอยหลังเองอ่ะ perfect return นี่ ท่าที่สามนะครับ จะเป็นท่าโจมตีแนวหลังนะครับผม แต่ท่านี้ผมจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อฝ่ายตรงข้ามขึ้นหน้ามาพอสมควรแล้วเราอยู่หลังนะครับผม คือเขาต้องขึ้นหน้าแล้วเราอยู่หลังสุดครับ มันจะมันจะดีดไปปุ๊บแล้วมันจะขึ้นมาหน้าไม่ทันพอดีเฮ้ยแย่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวปั๊บสวยเนี่ยครับประมาณนี้ครับปึ๊บมา smash ไม่ได้นี่ยิงหลังครับยิงหลัง laser shot ครับ มาตบมาสิตบมาสิ laser shot ครับ คือถ้าเกิดว่าเขาดีดบนเมื่อไหร่อ่ะเรา laser shot เนี่ยเราได้แน่นอนฮะปึ๊บ laser shot เออไม่ได้มันยังอยู่กลางอยู่อ้ายพลาดโอ้โหกระโดดพลาดมีจังหวะนิดนึงจะไป smash ไง perfect return เฮ้ยไม่ได้ท่านี้พลาดเดี๋ยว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 เลส laser shot เอา laser shot ต่ำไปหน่อยอะไรเนี่ยยิงขึ้นบนปึ๊บเออนี่ท่าไม้ตายอีกท่าหนึ่งนะนี่ laser shot ก่อนครับเดี๋ยวผมใช้ท่าไม้ตายอีกท่าหนึ่งให้ดูนะท่าไม้ตายท่านี้ผมก็ถือว่าเป็นท่าที่เด็ดนะแต่ว่าต้องฝึกนิดนึงนะครับถึงจะใช้ได้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวรอหาจังหวะก่อนว่าจะทำได้ไหมนะครับผมเรียกว่าภูดวงดาวครับผมอ่า เอ้ยพลาด มาเดี๋ยว perfect return ก่อนจ้าบเพิก perfect return นี่ คุณชนะฉันไม่ได้หรอก ฉันมีท่าไม้ตายถึงสี่ท่าด้วยกันนะเฟ้ย นี่ครับผม smash ครับ เอ้ยพลาดเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมั่วแล้วปึ๊บ perfect return นี่ smash สิบสามแล้วจะจบแล้วครับนะปึ๊บ นี่ท่าแบบนี้ท่าประมาณนี้ฮะ ผู้ดวงดาวเดี๋ยวผมหาจังหวะก่อนนะว่าทำได้ไหมไม่รู้จะทำได้จริงหรือเปล่านะครับ ต้องอาศัยจังหวะนิดนึงฮึบเดี๋ยวลองทดสอบ นี่ยิงหลังก่อน smash ไม่ได้ อ้าว ฝ่ายตรงข้ามพลาดเองครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะพยายามทำผู้ดวงดาวให้ดูนะ ผู้ดวงดาวครับ ต้องตำแหน่งให้เหมาะสม อ้าว <laughs> อันนี้ไม่น่าพลาดเองเลย เอ้ย ไม่ไม่เราจะต้องอดทนนะ ผู้ดวงดาว เราทำผู้ดวงดาวครับ เราจะไม่ใช้ perfect return ครับ ผู้ดวงดาว เงื่อนไขมันจำไม่ได้ว่าเงื่อนไขทำยังไงนะเดี๋ยวนะ เนี่ย ตรงนี้แหละ นี่ผู้ดวงดาว คือเขาต้องตบมาครับด้วยความเร็วฮะ แล้วเราก็ปัดขึ้นไปครับผมประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับ Pikachu Beach Volley นะครับผมสำหรับใครที่คิดถึงก็ลองตามหามาเล่นดูนะ สนุกสนานมากนะครับผมสำหรับคลิปหน้าผมจะเล่นเกมอะไรติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปครับผม แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย